สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆนะคะ คลิปนี้มาทำเสื้อเด็กกันค่ะ
เสื้อเด็กผู้หญิงอายุ7-8ขวบ
เป็นเสื้อคอกลม ผ่าด้านหลังสวมหัว ในส่วนของแขนเสื้อจะเป็นจีบระบายน่ารักน่ารักนะคะ ชายเสื้อตีชายบานออกค่ะ มาดูวิธีการทำกันนะคะ จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังอยู่ในแผ่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าชิ้นหน้าชิ้นหลังจะต่างกันที่คอหน้าลึกคอหลังลึก แล้วก็ในส่วนของการโค้งแขนนะคะ ส่วนอื่นๆก็จะเหมือนกันค่ะ เตรียมกระดาษมา1แผ่น จะทำแพทเทิร์นชิดริมกระดาษนะคะ ด้านบน ให้วัดออกไปนะคะ 18 เซนติเมตรจะเป็นความกว้างของเสื้อ ความยาวเสื้อตัวนี้จะกำหนดที่ 46 เซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ คอหน้าลึก 6.5 เซนติเมตร เส้นข้างคอ 6.5 แล้วก็โค้งคอหน้านะคะ ตะเข็บไหล่ 8 เซนติเมตร ให้วัดลง 2 เซนติเมตร แล้วก็จากเส้นข้างคอ ก็ตีเส้นมาให้ได้ 8 เซนติเมตร เป็นตะเข็บไหล่ จากมุมนี้ก็วัดลงมา 16 เซนติเมตร ตีเส้นขนานเป็นแนวนอนจะเป็นเส้นอก ปลายตะเข็บไหล่ ปลายตะเข็บไหล่ตีเส้นมาที่เส้นอก ปลายตะเข็บไหล่กับเส้นอกให้แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันค่ะ ส่วนแรกให้วัดเข้า 1.25 แล้วก็โค้งวงแขนชิ้นหน้าค่ะ ความบานของชายเสื้อ ให้วัดออกนะคะ ให้ตีความบาน 9 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้นะคะ จากเส้นอก ก็ตีเส้นลงมานะคะ จากเส้นอกก็ตีเส้นลงมานะคะ29ครึ่ง แล้วก็ในส่วนที่เหลือก็ให้แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็โค้งชายเสื้อค่ะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังนะคะซึ่งจะซ้อนอยู่ในชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหลังจากจุดนี้ให้วัดลงนะคะเป็นคอลึก 1.5 เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ จากจุดคอลึกด้านหลังให้วัดลงมา7เซนติเมตรจะเป็นแนวผ่าคอนะคะ จะใช้สีน้ำเงินนะคะแล้วก็ในส่วน รักแร้ชิ้นหลังให้วัดเข้าครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลังค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคอลึกด้านหลังเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ในส่วนอื่นก็จะเหมือนกันค่ะ ในส่วนของสาบหลังนะคะก็วัดลงมา4เซนติเมตร จะทำสาบ4เซนติเมตรนะคะ สาบด้านหลัง สาบด้านหน้าก็4เซนติเมตร เวลาตัดผ้าชิ้นหน้าชิ้นหลังก็วางเป็นสันทบนะคะ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ ต่อไปก็มาดูในส่วนของระบายกันนะคะ ในส่วนของระบายกำหนดที่ 26.5 นะคะ ความกว้าง6เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็จากมุมด้านนี้นะคะให้วัดเข้า9เซนติเมตร แล้วก็โค้งไปหามุมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของสันทบค่ะ เวลาวางผ้าก็วางผ้าเป็นสันทบแล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบนิดหน่อยนะคะ จากจุดกึ่งกลางก็วัดออกมา2เซนติเมตร2เซนติเมตร ในส่วนนี้ก็จะทำเป็นจีบนะคะ4เซนติเมตรแบ่งครึ่งในส่วนนี้ก็ทำจีบค่ะ แล้วก็ 3.5 เซนติเมตร แล้วก็4เซนติเมตร ก็แบ่งครึ่งเป็น2เซนติเมตรจับจีบ แล้วก็ 3.5 แล้วก็4แล้วก็ 3.5 ส่วนนี้นะคะก็จะจับเป็นจีบค่ะ ในส่วนนี้ก็ตัดออกมาตามที่วาดนะคะ แล้วก็วางผ้าสันทบเผื่อเย็บนิดหน่อย ด้านนี้ก็จะเป็นการม้วนริมนะคะ แล้วก็พับเป็นจีบแล้วก็มาใส่แขนค่ะ ก็เวลาจับจีบก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะอยู่ด้านนอกซึ่งให้ม้วนริมนะคะ แบบน่ารักทีเดียวค่ะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่รับชม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ